สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปประชาคมหมู่บ้าน ยายจิตชอบชอบบ่รู้ว่าเป็นอิหยังเด้อ เพราะว่าอยากไปประชาคม มันอยู่ในหลักอันนั้นนำเด้อค่ะเนี่ย อยู่ในการดูแลตัวเองของธรรมชาติเด้เนี่ย ธรรมชาติภายในหมู่บ้าน เพราะว่าก่อนสิว่าธรรมชาติเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของการปกครอง เริ่มต้นจากหมู่บ้าน เป็นธรรมะคือกันเด้นี่ หลังจากที่ยายจิตมาจากไปวัดแล้ว ก็สิไปประชุม เขาเจ้าเอิ้นว่าได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเว้าเรื่องบุญ บุญประจำปี เลยไปฮอดบุญพู้นล่ะ สงกรานต์ บ่รู้ว่ามันสิได้บ่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันก็เข้าเป้าอยู่นะ เรื่องคนที่ว่าไปฉีดวัคซีนมันเข้าเป้าอยู่ เพิ่นก็เปิดโอกาสให้เฮ็ดเนาะ ยายจิตก็เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เราอย่าไปย้านมันหลาย ถ้าย้านมันหลายเราสิวิตกกังวล เฮ็ดให้ทะเลาะกัน แต่ว่ายายจิตอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า การพัฒนาคนมาแต่โดนแล้ว แต่ว่าเรามายึดติดอยู่ที่ช่วงใดช่วงหนึ่ง บางผู้นำบอกคนเฮ็ด คนเฮ็ดตาม เราก็คิดว่าเขาเฮ็ดถูกเฮ็ดต้อง บางผู้นำเพิ่นสั่งมาแล้วเราบ่เฮ็ดตาม ก็ว่าเพิ่นเป็นคนบ่ดี มันอยู่ที่ว่าโตเราเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ยายจิตจั่งอยากให้เสนอ อันนี้ช่องหนึ่งของยายจิตอีกต่างหากเด้ ช่องนี้คือการที่ว่าประชาชน โอ้ยน้อ คือแมวก็ได้ บ่ให้เข้ามาเด้อลูก ประชาชนได้อิหยังจากความเป็น เฮาสิบ่ได้ว่าจากรัฐดอก ประชาชนได้อิหยังจากความเป็นประเทศของเฮา จากผู้บริหาร ผู้บริหารสิเปลี่ยนคนขึ้นไป ตามหน้าที่การงานของเขาเจ้าที่สอบชิงทุนไปได้เนาะ ชิงกันไปเพื่อเป็นผู้บริหาร แต่ว่าแต่ละคนนี่มีหลักการของเขาเจ้าทุกคนเบิดทุกคน เฮาอย่าไปยึดติดว่าคนนั้นดี คนนี้บ่ดี ก็ยายจิตสิบอกจั่งซี้ย้อนหยังว่าติ มันด่ากันออกมาเด้ ด่ากันออกมาทั้งๆที่ว่าเขาเฮ็ดคือกันเบิด ยายจิตจั่งอยากให้บอกว่ามันบ่มีไผดีเกินไผ เพราะว่าการศึกษาของเราวางแผนมาตามรากฐานให้มีการศึกษาเท่าๆกัน บ้านเราเอิ้นเนาะ ภาคบังคับ แล้วบัดทีนี้ยายจิตอยากบอกว่า เขาเจ้าปฏิบัติงานคล้ายๆกัน มันเป็นแผนการปฏิบัติงานที่เขาเจ้าสืบต่อกันไปเป็น เฮ็ดโครงการเทื่อละ 5 ปี 10 ปี 20 30 ปี 40 ปี แม่นไผสิมาเป็นเขาเจ้าสิต่อกันจั่งซี้นะ ช่วงบางช่วงมันอาจสิบ่ได้จั่งใจเรา เพราะหยังรู้บ่ มันมีแนวมาขวางเนาะ จั่งเดี๋ยวนี้นี่อาจสิบ่ได้จั่งใจ เพราะว่ามันเป็นทั่วโลกคือโรคระบาดเนาะ ช่วงก่อนก่อนนั้นมันอาจสิมีเป็นบางครั้ง ภัยแล้งแหน่ อิหยังแหน่ มันอาจ เราตั้งเป้าไว้ว่า ก็สมมุติว่ามีอิหยังแหน่ เราก็อาจสิพลาดไปตามที่ว่ามันภัยแล้งภัยหยัง เราก็บ่เอาตัวนี้มาคิด คือด่ากันอย่างเดียว ว่าเขาเฮ็ดงานบ่เป็น คนเราเฮ็ดงานเป็นเบิด อยู่ที่ว่าคนเฮ็ดนำเราบ่ ยายจิตอยากเน้นตรงที่ว่า คนทุกคนได้รับความรู้คือกันทำงานเป็นเบิด มันมีกรอบ มีหลักสูตร มีขั้นตอนการทำงาน แต่ว่าอยู่ที่ว่าคนเฮ็ดนำเราบ่ ถ้าคนเฮ็ดนำก็ว่าเขาดี ถ้าคนบ่เฮ็ดนำก็ว่าเขาบ่ดี บ้านเราเอิ้นว่าจากแรงศรัทธา คือกันไผก็สังเกตได้ดอกว่าเราไปวัดเนาะ บางวัดนี่จนว่าบ่มีคนย่างเข้าไป ทั้งๆศีลคือกัน 227คือกัน บางวัดนี่นั่งจนบ่มีหม้องสิเหยาะเข้าไป เวลาเพิ่นมรณภาพ 8 กิโล 9 กิโลคนไปเผา ทั้งๆที่หลักคำสอนคือกันเบิด ถ้าเราไปนั่งฟังดีๆสิหลักคำสอนคือกันเบิด แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าดวง บ้านเราเอิ้นว่าไอ้ที่เราพิสูจน์บ่ได้คือบารมี บารมีความศรัทธา บารมีแต่เกิดมาความศรัทธามันบ่คือกัน บางคนความศรัทธาเขามีแต่ชาติปางก่อนเนาะ บ้านเราเอิ้นบางครั้งยายจิตเข้าวัดฟังธรรมนี่บ่แม่นงมงายแต่ว่าก็เชื่อแบบนั้น บางคนนี่อยู่นำกันมาตั้งโดนตั้งโดนเนาะ ก็ได้ทะเลาะกันผิดกัน บางคนอยู่นำกันมาก็อยู่นำกันตลอด บ้านเราเอิ้นว่ามันแล้วแต่ดวง เพราะฉะนั้นให้เราคิดว่าเอาความรู้เอาดวงเอาความเป็นไปได้มาใส่กันนำ บ่อยากให้มีการผิดกัน คันเรารู้ว่าเขาผิดกันบ่เราเบิ่งใน YouTube เด้อมีแต่คุมื้อคุมื้อจักแม่นอิหยังหาเรื่องใส่กันตลอดยายจิตบ่มักผิดศีลข้อ4มื้อนี้ไปประชาคมหมู่บ้านก่อนเขาเจ้าสิเริ่ม9 โมงแต่ว่าไทยเรานัดเนาะ9 โมงก็ประมาณ9 โมงครึ่งไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวได้จั่งใดสิมาเว้าสู่ฟังยายจิตชอบที่สุดเลยเดะไปประชุมหมู่บ้านนี่ยายจิตอยากให้คนไปทุกคนเลยเพราะว่ารับนโยบายจากผู้ใหญ่บ้านเนาะเราก็มาปฏิบัติเอาเพิ่นให้เราเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นโลดคือกันกับการที่ว่าทำมาหากินโดยมากเพิ่นสิเน้นการทำมาหากินเนาะคือกันกับยายจิตร้องเพลงให้ฟังนั่นล่ะให้เลี้ยงเป็ดกับสุกรหมายความว่าการหาอยู่หากินเขาเจ้าฝึกมาตั้งแต่เท่าใดเท่าใดแล้วคนเราคือปากท้อง เศรษฐกิจปากท้อง นอกจากนั้นมันสิอยู่ด้านหลัง เอาเป็นว่าให้มีชีวิตไว้ก่อน มันเป็นมาแต่ใดแล้วบ่มีไผดีลื่นกันเราอย่าด่าเขาออกข่าว ประณามเขาออกข่าว มันบ่มีไผเฮ็ดได้ เพราะว่ามันมาตั้งแต่0405แล้วเดะนะพัฒนาคนได้ถึงจุดบ่มาจาก0405ที่พัฒนาคนถึงจุดคักๆก็พ.ศ.อันนี้ล่ะ2520ต้องนับมาตั้งจาก04ถึง2520ที่ว่ายายจิตว่า2520ญ้อนหยังที่มันมีแผนที่ว่าดีที่สุดคือตอนพัฒนาจปฐ.
ให้คนมีอยู่มีกินแล้วก็รับการศึกษาอ่านออกเขียนได้ ให้คนไปเรียนเลยเดะ บ่ให้นั่นเป็นลูกกรรมกรอยู่ไสก็เข้าเรียนเบิด คิดมาเป็นหยังตั้งแต่05 06 07 08นับฮอด2520มันโดน เราอย่าไปด่ากัน อย่าไปด่ากันแล้วก็ออกไปให้มันวุ่นวาย อันนี้บ่แม่นการเมืองนะ ธรรมะคือกันเดะนี่ ธรรมะคือกัน ธรรมะของคนอยู่ตามหมู่บ้าน กับแผนพัฒนาคนในหมู่บ้าน จบแล้วมื้อนี้เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน ได้จั่งใดสิมาเว้าสู่ฟัง